สวัสดีครับผมมื้อนี้ก็มาพบพ้อกันกับบ่าว M เช่นเคยครับผม บ่ได้ออกไม้นะครับ มื้อนี้บ่ได้ออกไม้ครับมื้อนี้สิพาน้าๆมาเบิ่ง ถังเหยื่อนะครับผม นี่ครับ เหยื่อสูตรหัวตาลบ่าว M นะครับผมเนาะ เดี๋ยวก่อนสิเออก่อนสิไปเบิ่งก็ขอบคุณนะครับขอบคุณน้าๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมที่คอยเป็นกำลังใจให้บ่าว M นะครับผม นะครับ นี่ครับหัวตาล หัวตาลหวานบ่าว M นะครับผมตาลหวานบ่าว M ปีหกสี่นะครับผมเราจะเปิดได้บ้างครับผม แตกมันนะครับ สำหรับนานาที่สนใจก็ ทักทายกันเข้ามาได้ครับผมเดี๋ยวบ่าว M สิ ถิ่มเบอร์โทรไว้ให้ครับผม ครับ กิโลละ สามร้อยห้าสิบนะครับผมรวมค่าจัดส่งนะครับผม เดี๋ยวเปิดให้เบิ่งครับ บ่าวบ่าว M ก็เอาจำหน่ายไปแล้วเนี่ยนะครับผม หลายโลแล้วครับ <coughs> นี่ครับ เหลืองอลามนะครับผม นี่ครับสีสวยครับสีงามครับตัวนี้ครับ เดี๋ยวใส่เบิ้งเนื้อ นี่ครับผม แตกมันแล้วครับผม พร้อมใส่งานแล้วครับผม นี่ครับ เป็นเนื้อตาลนะครับ สมกับ หลายอย่างเลยครับ ถ้านาท่านใดสนใจอยากเฮ็ดก็ย้อนกลับไปเบิ่งคลิปหลังนี้ได้ครับ บ่าว M เฮ็ดวิธีทำลง ไว้แล้วครับผม ครับกับส่วนผสม มีหยังแหน่บ่าว M ก็เฮ็ดลงไว้แล้วครับ ครับ ครับ ตาลหวานบ่าว M นะครับผมสำหรับตกปลาเกล็ดนะครับผมปลานิลตะเพียนยี่สกนะครับผม นะครับ เบิ่งครับ มันว่าวเหรอครับ นี่ครับ เป็นหัวเปียกเลยครับตัวนี้ครับ หัวเชื้อแบบเปียกเลยครับตัวนี้ นี่ครับ แตกมันครับนานาท่านใดสนใจก็โทรมาได้ครับเดี๋ยวบ่าว M ถิ่มเบอร์โทรไปให้ครับ เดี๋ยวมาเบิ้งนะครับ เบิ้งมือบ่าว M ครับ มันเต็มที่แล้วครับแตกมันนะครับ หอมนะครับหอมกลิ่นตาลนะครับผม <coughs> นี่อีกหัวหนึ่งครับเป็นหัวมะขิดนะครับผมตัวนี้ ก็มีกันเดี๋ยวบ่าว M เปิดก่อนนะ แกะยากครับ เห็นไหมเนาะครับมันขอนก้นแล้ว กล่องอาจจะเนี่ยเหมือนกันครับ <coughs> เดี๋ยวบ่าว M เอาขึ้นได้บ้างครับ ตัวนี้ครับ อันนี้เป็นหัวมะขิดครับผม ความดำครับดำเมี่ยมครับไม่ต้องห่วงครับ พอบ่าว M มักมาเกือบสองปีแล้วครับผมนี่ครับ ตัวนี้ก็แตกมันแล้วครับ เป็นหัวเอเป็นเนื้อมะขิดครับผม ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับตัวนี้ครับ เบิ่งครับ ดำดีครับผม นี่ครับ อันนี้บ่าว M ก็ ขายไปเกือบหมดแล้วครับ ทั้ง สามถังนะครับ ขายไปแล้ว ถังกลัวแล้วครับเหลืออีกขอนถังประมาณ ถังนี้สิเหลืออยู่ประมาณบ่ถึงห้าโลหกโลนี่ครับ นี่ครับ นี่ก็ใส่สำหรับตกปลาเก็ดคือกันครับผม มีอยู่สองหัวสำหรับบ่าว M หัวมะขิด กับหัวตาลนะครับผม คือกันครับสำหรับตกปลาเก็ดนะครับผม นิลตะเพียนยี่สกนะครับผม สำหรับราคาบ่าว M จะขายอยู่ ซ้ำกันนะครับผมกับหัวตาลนะครับผม สามร้อยห้าสิบรวมค่าจัดส่งทั่วไทยนะครับผม นี่ก็แตกมันเฮือนครับผม อย่าลืมนะครับเบิ่งคลิปบ่าว M แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามนำนะครับผม นี่ครับ หรือถ้าอยากได้เป็นถังก็มีครับ นี่ครับเป็นถัง ไปเป็นถังนะครับถังน้อยถังใหญ่ครับ อยากได้เป็นถังก็อีกราคาหนึ่งนะครับผมเนาะเดี๋ยวลองโทรมาคุยกันครับผม ถ้าไปเอาเป็นถังนะครับ ราคาสิ ถือลงมานะครับผม บ่เกินสามร้อยครับผม แต่ว่าก็บ่รวมค่าจัดส่งนะครับ ต้องบอกไปก่อนบ่รวมค่าจัดส่งบ่รวมค่าถังนะครับผม ช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้ออกไม้ครับ ฝนตกดูครับ แถว นี่ครับ แถวบ้านอยู่ครับ แถวระยองครับ นี่ครับ หัวมาคิดกับบ่าว M ตั้งแต่บ่าว M เอาคลิปลงนะครับ ผมนี่ครับ ความมันว้าวนะครับ ผม ถ้าหน้าท่านใดสนใจอยากเฮ็ดอยากลองเฮ็ดเบิ่งกะ ลองเข้าไปเบิ่งได้ครับผม วิธีหมักและส่วนผสมต่างๆบ่าว M มีให้เบิ่งครับ นี่ครับ โอเคครับผม เดี๋ยวก็ทักทายกันเข้ามานะครับผมถ้าหน้าท่านใดอยากมีหัวเชื้อไว้ใช้งานนะครับผม รับประกันนะครับมีตัวเป็นโดนครับผม นะครับ สุดท้ายเนี่ยก็อย่าลืมนะครับบ่าว M ฝากช่องไว้นำนะครับผมบ่าว M ฟิชชิ่งนะครับผมทางช่อง YouTube นะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตาม กดแชร์นะครับผม โอเคครับท่านี้ก็เอาไว้พบพ้อกันในคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม